บรรยากาศ บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่2ครับ มุกดาหารสวรรณเขตนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงอันนี้เป็นลานพญานาคนะครับ ที่ใต้แถวใต้สะพานนะครับ มิตรภาพ นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำโขงก็ถือว่าลดลงเยอะครับ อากาศดีครับ แดดดีแต่ไม่ค่อยร้อนครับวันนี้ นี่ครับ ฝั่งมุกดาหารเราก็ตอนเย็นก็จะคึกคืนครับโซน ฝั่งโน้นครับก็จะเป็นที่ นั่งชิล รับประทานอาหารนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวนะครับ ตอนเย็นๆนี่คึกคืนมากนะครับร้านเหล้าร้านเบียร์ร้านอาหาร มีเยอะครับ ถ้าท่านมาแวะ มาเที่ยวที่มุกดาหารก็เรียนเชิญนะครับ บริเวณ ใต้สะพานข้ามนะครับ มุกดาหารสวรรณเขตครับ